ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับคนเมือง
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค
ตากนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีกับพี่คนเมืองตากเนาะหลังจากที่
ค่ะ
ครับผม
ให้งวดที่แล้ว อะไรพี่
สี่เจ็ดแปดตรงๆนะครับ
ตรงๆนะครับ แต่ว่าเป็นแกที่แกคือแกปล่อยปล่อยหลังจากหวยออก แต่สูตรคำนวณแกแกได้ก่อนหวยออกนะพี่
เหรอ
ใช่ครับ ก็เลยวันนี้เราก็เลยให้แกคำนวณให้หน่อยเนาะ
ครับผมเอาถาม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 ย้อนหลังไปอีกเนาะ
ได้เลขตัวไหน
ครับ
คนเมืองตากทำสูตรมากี่ปีแล้วครับ
ก็หลายปีครับ
หลายปี
ถ้าอันนี้ก็น่าจะเป็นห้าหกปีแล้วครับ
ห้าหกปี
ครับ
เป็นสูตรคำนวณ
ครับ
แนวทางรัฐบาลไทย
ครับ ทั้งไทยทั้งนอกกันเนาะครับ
ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้าน
ครับ
สูตรคำนวณ
สุดชุด
คนเมืองตาก
ครับ
คำนวณหมด
ครับผม
ครับงวดล่าสุดให้ตรงๆเลยนะครับส่วน
ครับ ก็เข้าเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน
เข้ามาเรื่อยๆส่วนมากเป็นสูตรสามตัวหรือสองตัวครับ
ทั้งสองทั้งสามครับ
สองสามตัว
ผมจะเน้นที่ชุดวินมากกว่าครับ
แล้ว จับบิน
ครับ
อ๋อแล้วแต่ละสูตรจับให้กี่ชุดกี่หางครับ
ของผมให้วินห้าตัวนะครับ
ห้าตัวเลย
ครับ วินห้าครับ
แล้วก็จับคู่อีกทีหนึ่ง
ครับ
จับคู่เดี๋ยวให้คนบางตากทำให้แป๊บหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
นะครับผม
พี่ลองทำดูครับ
เดี๋ยวให้คำนวณสูตรมาเนาะแล้วก็ให้คนบางตากเขียนออกมาเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับดี
อ่า สูตรของแกเนาะ
อ่าสูตรของแก
สูตรเฉพาะนะครับสูตรเฉพาะ
นั่นใช่ไหมครับผมสูตร
ใช่ครับ
สมุดสูตร
โอ้
อันนี้คือผมทำไว้แต่ละอย่างละอย่างนะครับ
อู้แต่ละอย่างแต่
เอาเอาสูตรไทยว่ะ
อ๋อนั่นเหรอโอ้แต่ละงวด
ไทย
หมดหนังสือไปกี่เล่มครับอาจารย์นี่ฮะ
<laughs>
หมดไปกี่เล่มครับแต่ละงวดนี่
อ่ะเปิดเปิดเปิดสูตรโชว์ดู
อ๋อ
ฮะเปิดสูตร
เปิด
เอา
ใช่
สูตรโชว์
เปิดสูตร
ไหมน่ะ
แต่ละ
ตัวหน่อยเอา
โอ
อ่ะแต่ละหน้าแต่ละ
ว่าผมถูก้
นั่น
หน้าโอ้โห
ค่ะงวด
เหรอใช่ไหม
นี่นะครับนะ
ที่แล้วเข้าสี่เจ็ดแปด
ก็
ตรงตรงๆ
ไม่ได้ว่าจะมา
ค่ะ
โชว์โชว์
อืม
อ่ะเปิดเปิดหน้าที่เคยทำคำนวณมาแล้ว
นั่นแหละอ่ะ แล้วก็อธิบายมาพี่ว่าสูตรคำนวณของพี่เนี่ย ได้มาจากไหนอะไรยังไง เป็นมีอาจารย์หรือเปล่า นี่ไง
ไม่มีครับทีแรกก็ทำเล่นเนาะทำเล่นๆเนาะเล่นไปเล่นมาอ่ะ
ทำไม่เล่น สูตรเองเลย
มัน
มันเข้า
มันเข้ามันเข้าคือเข้าเข้าเข้ามาเนาะ
เอ๊ะ อืม สูตรพวกนี้มันต้องมีอาจารย์ไหมพี่
มันต้องมีครับ
เนาะ
อาจารย์ผมก็ YouTube นะครับ
อาจารย์
สูตรหวยผมเข้าไปดูครับ
แล้วแล้วไหน ของงวดที่แล้วมีตัวไหน
อ่ะไปดูงวดที่แล้ว
มีไหม มีหลักฐานไหม
หลักฐานมีครับงวด
เออ
มีนะ
วันที่
ไหน
มีหลักฐาน
หนึ่ง
หลักฐานหลักฐานตัวไหน
มีหลักฐาน
ก็ได้สี่ได้เจ็ดได้แปดได้เก้าได้สาม
อ๋อแล้วก็จับคู่นี่ใช่ไหมสี่เจ็ดสี่เจ็ดแปด
จับนะผมจับ
อ๋อแล้วก็จับคู่เอา
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อ๋อค่ะ
แปดเก้าสาม
ครับ
แค่นี้
ผมผมมีสามหางแต่ผม
อืม ค่ะ
จำไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไปดูในคลิปที่ผมลงไว้
อ๋อเอ้ามีช่องเลยใช่ไหมครับ
สี่เข้า
มีช่องเลยไหม
มีครับ มีครับ
ช่องอะไรครับ
เอาฝากช่องหน่อยครับ
ลุงไก่ Channel ครับ
ลุงไก่ Channel เอา
เอาเปลี่ยนชื่อ อ่า
เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยวฝากไปกดติดตาม
ลุงไก่ Channel นะครับ
นะครับ
ค่ะ
ลุงไก่ Channel มีช่อง
ถ้าเข้างวดนี้ ปังแน่
ปังแน่นะครับมีช่อง
อืม
YouTube ใช่ไหมครับ
ฟังแนว
ครับมีครับ
มีเพจไหม
เพจเพจมีแต่ไม่ค่อยได้ลงครับ
อ๋อเพจอะไรครับเผื่อเขาได้เข้าไปติดตาม
คนคนเมืองตากเหมือนกัน
คนเมืองตากนะครับเดี๋ยวเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับลุงไก่ทางช่อง
คนเมืองตาก
YouTube แล้วก็ทางเพจคนเมืองตากนะครับ
นะนะฝากติดตามด้วยนะครับเลย
ช่อง YouTube ลุงไก่ Channel
ฝากกดติดตามนะครับผมเอา
ค่ะ
คนเมืองตาก
ลุงไก่ Channel
จดมาเลยครับไม่ต้องทำสูตรให้เขาเห็น
ครับครับ
อ่า
อ่านี่นี่
เอาตัวเลขออกมาเลย
คำนวณออกมาแล้วก็โทรมาเลย
ครับ
อ่าเอาตัวเลข
จดจดเลยครับ เดี๋ยวผมบอกครับ
ไม่จดครับให้เดี๋ยวให้อาจารย์เขียน
เออ
อ๋อ
อาจารย์แล้วนะเป็นอาจารย์นะนี่
เนี่ย เป็นอาจารย์ไปเลย
อ่า
คนเมืองตาก
อาจารย์ไก่ คนเมืองตาก
เอาเอาแต่อาจารย์จะเขียนเอา จะเขียนคนเมืองตากแล้วอาจารย์ไก่ก็แล้วกัน
อ่ะนี่สูตรสูตรวันนี้เลยนะ
เขียนก่อน เออคนเมืองตากก่อนนะครับ
สูตรวันนี้เลย
อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะ คลิปแรกที่ออกมา
คลิปแรกเลยครับเปิดซิง
เปิดตัวครั้งแรกนะครับ
เปิดเลยเปิดตัวไม่เปิดซิง
เปิดตัวครั้งแรกคนเมืองตาก
แรก
มันมันมันจะมันจะโดนเปิดซิงนะสั่นๆยังไงไม่รู้
คนเมืองตาก
คนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
นี่ครับสูตรคำนวณนะครับ
มีช่อง YouTube ด้วยลุงไก่
ตา
Channel
เมืองตากช่องยูทูบลุงไก่ Channel
ตัวอาจารย์นะครับหลังจากที่ให้ เข้าเกือบทุกงวดนะไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือว่าของหวยรัฐบาลเรานะครับ มางวดเนี่ยงวดล่าสุดเนี่ยเข้าของรัฐบาลไทยตรงๆตัวไหนนะพี่
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดตรงๆเลยครับ
ครับ
สุดยอดวันนี้เราก็เลยก็เปิดตัวเลย เปิดตัวอาจารย์ไก่คนเมืองตากนะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube ด้วยนะเอ๊ะทำไมหลายตัวนะอาจารย์ ว่ายังไม่คำนวณใช่ไหม อันนี้ยังอันนี้ยังไม่
ยังไม่คัดออกมา
อันนี้คำนวณ
ยังไม่คัดอ๋อ
คำนวณแล้วแต่ว่าต้องคัดออกมาอีก
ต้องตัดออกมาอีก
คัดออกมาครับผม
อืมจะเทศนี้อ๋อ รูด อ่ารูด
วิ่งนะครับอาจารย์วิ่งรูดอ๋อ
วิ่ง วิ่งรูด สี่ วิ่งรูดสี่
วิ่งสี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
เสร็จเรียบร้อย
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันชุดวินเนาะ
ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ครับมันจะจะได้ทั้งหมดสิบหางนะครับ
ชุดจับวิน สามตัวมีอยู่สามชุด
สามสามสามชุดก็แล้วแต่ว่าถ้าชอบตัวไหนก็
หนึ่งสี่ห้า
จับเอาเองก็ได้ครับ อันนี้ ที่จับออกมาที่ผมแยกได้นะ
อาจารย์ไม่ยอมแยกให้ดูอาจารย์ชอบตัวไหนเอา
จะให้ผมชอบผมก็ชอบทั้งหมดผมแทงทีผมก็แทงทั้งหมดนะเนาะ
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าอาจารย์แทงแทงเองทั้งหมดเลย
ครับ
สามตัวมีสี่หนึ่งห้าเอ้ยหนึ่งสี่ห้า ห้าหกศูนย์
ครับ
หกหนึ่งห้า
ห้า หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ สี่ห้าสี่หกสี่ศูนย์ ห้าหกห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์
มา
หกศูนย์
ครับเอาทีนี้ ผมขอ ผมขอให้อาจารย์ วงกลม ตัวที่ให้กับ เอฟ ซี ได้ลงทุนครับ เอาลงทุนมาเลย
เป็นแนวทางแนวทาง
ครับ
เน้นเน้น
ที่ว่าจะเน้นเน้นตัวนั้นเลย
เน้นมาเลยครับ
เน้นออกมาเลย
เน้นๆเลยนะครับ
ครับ เน้นมาเลย เอาหน้าใหม่นะครับ อาจารย์ตัวใหญ่ๆ อันนี้ให้เขา เอฟ ซี เขาแคปบอกกันแล้วกัน นั่นแหละครับ เอาใหญ่ๆนะครับ อาจารย์ ไม่เอาตัวเล็ก เขาจะได้ สามตัวสอง
สองตัว
สองตัว
ตัวนะครับ
สองตัวก็ตัดครับ
ตัดเอาอ๋ออยู่ในนี้หมด
ครับผม อาจารย์ตัดเลยครับ เพราะอาจารย์ มีปากกาอยู่
นี่นะครับ
เอา
ครับผมวงกลมแล้วครับ
นี่ครับ
อาจารย์
เอา
วงกลมแล้วครับ
<laughs> เน้นเน้นเน้น
วงกลมแล้วครับ เน้นๆครับ
เน้นเน้น
เอาห้าสี่สี่ห้า
วงกลมสามวงกลมสามตัวด้วยครับ
เอา
วงกลมสามตัว ตัวนี้ใช่ไหม มั่นใจ อ่า
สี่ห้า
มั่นใจ อาจารย์มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม
ร้อยครับ
เต็มร้อย
ฮะ
ร้อย
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะครับผม
เต็มร้อยเต็มร้อย
สี่ห้าเต็มร้อย
เต็มร้อยเลย
ครับ
เต็มร้อยเลยนะครับผม
อาจารย์หันมาทางนี้นะ
สี่หนึ่ง
เต็มร้อย
คะ
ร้อย
เต็มร้อย
ห้า
เปอร์เซ็นต์เด้
เลย
ค่ะ
อ
หนึ่งสี่ห้าสามตัว
วนไปทางนู้นได้แล้วก็วน
ค่ะ
อาจารย์มาทางนี้ด้วยค่ะ
ก็ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะคะ
อ่ะ โอเคค่ะ
ได้
จัดเด้อค่ะ จัดเด้อค่ะ
อ่ามาทาง
รูด
จัดเลยนะครับผม
รูดวิ่งสี่ครับ
จัดเลยค่ะ รูดวิ่งสี่เด้อค่ะ
รูดวิ่งสี่
วิ่งสี่เนาะ
หันมา หันมาที่
ครับ
โอเคนะครับวิ่งสี่นะครับ
ค่ะรูดสี่วิ่งสี่ค่ะ
วิ่งสี่
อ่า
วิ่งสี่เด้อทุกคนทุกท่าน
นะนะครับ
วิ่งสี่นะครับ
เอาตัวเต็มเด้อเอาตัวเต็มน้ำแน่เด้อ
เป็นแค่แนวทางในงวดวัน
เอา
ตัวเต็ม
ที่สิบหก
เอาหน้าเอาหน้าเต็มมาหน่อยครับ
เอาเอาหน้าเต็มหน้าเต็ม
อันหน้าเต็มหน้าเต็มด้วย
เอาหน้าเต็มให้หน่อย อ่าให้เขาได้แคปกัน อ่าพี่น้องเอฟ
นะครับนี่ก็คือ
ซี ทุกคนนะครับ แคปแคปเลย
หน้าสูตรคำนวณ
นี่เด้อค่ะสูตร
ครับผมเอาแคป
หน้าเต็ม
คำนวณอาจารย์ไก่
อืม
แคปแคปแคปพี่น้องแคปแคป
อ่า
แคปหนึ่งแคปสองแคปสามนะครับ
อาจารย์ไก่เนาะค่ะ
วนมาวนมา
อ่าอาจารย์มาทางนี้
หันหันหน้า
วนมา
ด้วยค่ะ
นั้นมาที่
เอาพี่น้อง
อ้าว
อ่า
อาจารย์มีเบอร์โทรไหมครับ
หันหัน
เบอร์โทรมีครับแต่จะใช้ได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้นะ
เดี๋ยว แคบหมดหรือยัง
เอา
ครับตอนนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอแคปหน้าหน้า
ทำไมถึงมา
อ่ะ
หันหันหัน
อ่าโอเคครับ
เอามาทางนี้
หมุน
เอามาทาง
มาทางนี้
หมุนกลับหน้าให้หน่อยเดี๋ยวจะแคป
นี้ก่อน เอา
อืม เอา
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ห้านะครับ
ค่ะ
ตัวสรุปตัวฟันธง
อ่า
อันนี้เด้อค่ะ
อ่าเอา
มั่นใจร้อย
อ่าอันหน้า
หน้าเต็มค่ะอาจารย์
เปอร์เซ็นต์
เต็มหน้า
ขอ
คนเมือง
เต็ม
หน้าเต็มค่ะ
ตาก นี่หน้าเต็มนะครับ แคปไปเลย
อ่า อ่า แคปไปเด้อ เอฟ ซี
มากระจัดมากระจัดเป็นแนวทางเด้อ
อาจารย์ก็ฟันธงมาแล้วนะครับแล้วก็
หน้าเต็ม
ค่ะเป็นแนวทาง
ยืนยันคือ ตัว หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
ของลุงไก่
หนึ่งสี่ห้านะครับ
สี่ห้า
ลุงไก่ Channel
แล้วก็วนเอาด้วยครับอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
โอเคครับ
ค่
ค่
ผมขอบคุณค
ะ
ะ
รับโอ้ยจุ้ยถือแค่ต้นวันนี้ไหม
นะครับ ฝากกดติดตามช่อง
ค่ะ
ฝากติดตามช่องทางช่อง
อ่า
YouTube หรือทางเพจครับ
ว่ามา
ทาง YouTube ครับ
ทาง YouTube
อ่าช่องอะไรครับ
ลุง ลุงไก่ Channel ครับ
ลุงไก่ Channel
ครับ ฝากติดตามนะครับ
ทางเพจ
ครับ
ค่ะ
ก็ เพจอะไรครับ
คนเมืองตากครับ
คนเมืองตากนะครับผม
คนเมืองตากอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
สวัสดีด้วยครับ
อ่าขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณ
สำห
ะ
มากค่ะ
รับคลิปนี้ก็
เฮงๆปังๆครับผม
แค่นี้เด้อค่ะ
เฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เออ
กดไลค์